มาครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราชมสุดยอดพ่อพันธุ์ คราวนี้ก็เข้ามาในฟาร์มครับ มาดูผลงานแล้วก็ดูแม่พันธุ์ในฟาร์มครับผม
ครับ
ไปครับเสี่ยใต้ครับไปตัวไหนก่อนดีครับ
ไล่ไปเลยก็ได้ครับ
ครับผม
เซตข้างในตรงนี้จะเป็นควายสาวครับควายประมาณ 14-15 เดือน อย่างตัวแรกเป็นควายเผือกตัวนี้เป็นลูกก้องสยาม
อ๋อ ลูกกล้องสยามนะครับ
ครับก้องสยามก็เป็นลูกเจ้าฟ้าเป็นหลานเจ้าฟ้าครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เป็นควายสาว ก็คิดว่าจะเอามาทำตัวเพื่อที่จะพัฒนาดูการเติบโต
อ๋อครับผม
ครับ ผมก็จะมีหลักๆก็คือมีควายนางที่จะเอามาทำตัวมีควายแม่บล็อก
ครับผม
ครับควายแม่บล็อกอันนี้ก็จะเป็นเซตควายสาวครับ อย่างตัวนี้ก็พี่โอชยัน <laughs> ต้องบอกว่าเมตตาแบ่งมาให้เพราะไม่คิดว่าจะได้ควายจากฟาร์มใหญ่ขนาดนั้นครับท่านก็แบ่งมาให้เลี้ยงไปเห็นแม่ครับชอบแม่เขาแม่เขาเป็นลูกเงินอุทัยสูง
อ๋อ ครับผม
152ครับเหมือนได้รางวัลที่
อ๋อ
ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นราชบุรีหรือกำแพงแสนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับผม
แม่เขา ชอบครับชอบแม่เขามากแต่ว่า งบคงจะไม่ถึงแน่ๆ
ครับ
<laughs> ก็เลยขอแบ่งลูก
มาจาก เสี่ยโอชัยยันฟาร์ม
ใช่ใช่ครับตัวนี้แม่อยู่กับพี่โอครับ
ครับผม
ส่วนพ่อเขาเป็นจันสง่า
อื
ของเสี่ยตู่พี่ตู่ครับอันนี้คือผลงานของจันสง่าครับ
ม ครับผม
ครับผมชอบความหลากหลายของควายแล้วเรามาเลี้ยงไปดูว่า ควายสายนี้โตไปเป็นแบบนี้ควายสายนี้โตเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ผมชอบผมนักวิทยาศาสตร์ครับชอบทดลอง
อ๋อชอบทดลอง
<laughs> ชอบทดลองดูที่ว่าสายนี้เลี้ยงไปจะเป็นยังไงสายนี้เลี้ยงไปมันจะอั้นไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นสายเรียกว่าสายอุทัยเข้มข้นหน่อยเพราะว่าแม่เป็นลูกอุทัย
ครับ
ลูกเป็นลูกเงินอุทัยอย่างตัวนี้เป็น ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดตัวนี้ก็พี่อุ่น
อ๋อ
แต่แสวงฟาร์ม
ครับ
ครับแบ่งให้ ครับ
ครับผม
ทีแรกไป มีเพื่อนกันในเพชรบูรณ์นี่แหละครับไปเอาแม่เข้ามาก่อน แม่เขาชื่อแม่ของขวัญครับ แม่ของขวัญก็ถ้าคนในวงการควายเผือกที่หนองบัวลำพูต้องรู้จัก
ครับผม
ครับเขาแบ่งแม่มาก่อนทีนี้ พอดีลูกเนี่ยมันติดมา เราก็เลยขอแบ่งลูกมา
อ๋อ
ก็ได้เป็นนะครับบิ๊กนิกอันนี้อายุก็เพิ่ง10 เดือนครับยังไม่ขวบนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ดูพี่อุ่นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าได้อายุเดี๋ยวมีอะไรให้ดูแกบ้างกัน
อ๋อ
ก็สไตล์ผมแหละครับชอบทดลองจะได้รู้ว่าควายสายนี้เป็นยังไงควายนี้เป็นยังไงกระดูกแข้งขาดีครับควายเผือกตัวนี้
ครับครับครับ ว่าแหล่งที่มามีเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับมี story ทุกตัวแล้ว
<laughs> มี story ครับ
<laughs> กว่าจะได้มาก็โชคดีครับ
สืบสายเลือดได้นะครับผม
ครับสืบสายเลือดได้ อันนี้ก็ เป็นแม่บล็อก แม่บล็อกของผมจะ แบ่งออกเป็นสองเกรด
ครับผม
นะเกรดนึงคือ145บวก
ครับ
นะจะอยู่ฝั่งทางด้านทางนี้ทางที่
ครับผม
พี่บอยแพนกล้องมาเนี่ยเนาะถ้าฝั่งทางขวานี่จะเป็นแม่บล็อกที่150 up
โอ้ด้านนี้150 up
ครับ150 up แต่ทีนี้ความสูงก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าผมยังให้ความสำคัญกับการส่งลูกมากกว่า
อ๋อ
ครับมากกว่าแต่ว่าเราก็ยึดว่าเราจะเอา140บวก145บวกนี่แหละเอามาทำแม่บล็อกของเราอะไรนะครับ
ครับผม
ทีนี้ก็ได้ข้อคิดจากท่านรองอเนกที่งานบึงสามพัน
ครับผม
มีโอกาสได้คุยกับท่านท่านบอกว่าแม่บล็อกถ้าเป็นไปได้หายาวๆคำแกพูดคำเดียวกับผมนะว่ายาวๆฝังในหัวผมเลยผมก็ปึ๊กเขาเลย
ยาวๆยาวๆครับผม
ยาวไว้ก่อน ยาวไว้ก่อนพอยาวปุ๊บเดี๋ยวอ่างตามมาเอง
อืม
น่า
ครับผม
ผมคำนี้ก็ยังอยู่ในหัวผมตลอดวนอยู่ในหัวว่ายาวๆไว้ก่อน
ครับครับ
แล้วถ้ามันยาวแล้วได้สูงอีกนี่กำไรละ
อืม
เป็นแม่บล็อกที่ได้ละ ครับครับผมก็เลยยึดคำของรองอเนกมาใช้ในการเลือกแม่บล็อกเข้าฟาร์ม
ครับ อืม
ครับแล้วก็ไม่ทิ้งเรื่องพันธุกรรม
ครับผม
ไม่ทิ้งพันธุกรรมแล้วถ้าผลงาน ออกมาดีเป็นแม่บล็อกได้แล้วครับ
อ๋อ
ผมใช้หลักการนี้ในการเอาแม่บล็อกเข้าคอก
ครับผม
ครับแรกๆซื้อมาก็ว่าแพงครับเดี๋ยวมีอยู่ตัวนึงผมจูงมาให้ดูครับ
ครับผม
สูง150ตอนที่เอามาสูง51
อืม
260,000
260,000
เราว่าแพงแล้วครับเมื่อ2
ครับผม
ปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
เราว่าแพงแล้วตอนนั้นควายเหมือนราคากำลังจะทะยานขึ้นแต่เราอะครับมือใหม่
ครับครับ
โอ้โหมือใหม่ครับซื้อควาย200,000น่ะควายตัวละ200,000นะครับผมบอกมันใช่หรือเปล่าว่า
อืม <laughs>
มันใช่หรือเปล่าว่าควายตัวละ200,000 260,000นะครับ
ครับผม
ตอนนั้นเรานี่คิดผมคิดหนักมากแต่ด้วยความที่ อยากลองนะครับ
ครับผม
เอาวะสักตัวหนึ่ง ดูซิว่า แม่มันใหญ่เหมือนฝรั่งครับฝรั่งกับฝรั่งได้กันลูกมันจะเป็นคนแคะไม่ได้หรอ
อืมครับ
เราคิดอย่างนั้นนะฮะความคิดเราคิดง่ายๆแหละครับมันต้องใหญ่สิอะไรเงี้ย
ครับครับครับ ครับ
ก็เลยได้มาแม่หนึ่งครับ ก็ติดท้องของ เจ้าสิงโตพ่อออสภูยังมา
อ๋อ
ผมซื้อ 260,000 ลูกออกมาเป็นตัวผู้เลยนะครับพี่บอยตัวผู้นี่นะ
ครับผม ตัวผู้
ผมขายปุ๊บผมได้แม่คืนเลย
ครับผม
มันก็เลยจุดประกายว่า
อืม
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เนี่ย ขายลูกได้แม่คืน
ครับครับ
ครับผมถึงกล้าบอกราคาควายทุกตัวว่าทุนผมเท่าไหร่ ทำไมผมถึงกล้าบอกเพราะว่าแม่บางตัวผมได้ฟรีแล้ว
อืม ครับผม
เพราะผมขายลูกแล้วผมได้แม่
ครับครับ
เนี่ยทุนเรามันก็ไม่มีแล้วครับทุนเราคืออะไรอาหารการจัดการหญ้าคนดูแลครับแต่ว่าทุนควายที่เราซื้อไปมันคืนมาแล้ว
ครับผม ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าบางทีเราต้องเอาที่เราไหว อย่าไปฝืนครับบางทีไปฝืนไปซื้อควายตัวเป็นล้านแต่ว่าเราไม่มีเงินนอนอย่างเงี้ยผมว่าลำบากเอาที่เราไหวแล้วพัฒนาขึ้นไป
อืม ครับผม ครับผม อืมครับผม
ผมจะพูดกับคนรู้จักตลอดว่าผมจะไม่ซื้อควายตัวเป็นล้านแต่ผมจะขายตัวเป็นล้านให้ได้
อืมครับผม
ผมใช้คำนี้นะครับใช้คำนี้มาจนทุกวันนี้แหละครับ
นี่แหละครับแนวทางครับผม ครับผม เอาเดี๋ยวดู
<laughs> ครับ ได้
140ก่อนนะครับ
อันนี้145ครับ
สูง145
ครับเป็นลูกเงินอุทัย ครับออกจากควายนาคาเฟ่พี่วิทย์
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็ ถ้าจะว่ากันแล้วก็คือลูกเดินสนามแล้วครับ
อ๋อลูกเดินสนามแล้ว
ล่าสุดได้ติด1 ใน 10งานที่กบินบุรีปราจีนบุรีเนี่ยครับเมื่อวานนี้แหละ
ครับผมเมื่อวานนี่เนาะ
เจ้านายห้าง ลูกคือเจ้านายห้างของพี่ศักดิ์
อ๋อ สถานีควายของเรานี่เอง
สถานีควายนี่แหละครับแม่เขา
เนี่ยครับแม่ของเจ้านายห้างครับคุณผู้ชม
ใช่ครับแม่ของนายห้างครับแม่น้ำฝน
เพิ่งไปเดินสนามเมื่อวานนี่เอง
ครับ ก็นี่แหละครับผมต้องบอกพันธุกรรมนะครับ
ครับผม
แล้วส่งลูกเดินสนามได้แล้วติด1 ใน 10ด้วย ครับแล้วอายุยังน้อยนะครับเพิ่ง 11 เดือนมั้งครับ
ครับครับ อายุ ครับผมยังเด็กๆอยู่เลย
เพิ่ง11 เดือนเดินสนาม แต่ว่าชัดเจนครับมีเบอร์สลักหูเรียบร้อยแล้วก็พี่วิทย์เช็คประวัติได้เลยเช็คกลับไปเจอเลยครับเป็นลูกใคร
ลูกของเขา อ๋อ ครับผม
แม่ตัวไหนพ่อตัวไหน
ครับ
ลูกออกวันที่เท่าไหร่ชัดเจนมากพี่วิทย์ทำโปรแกรมควายได้ดีมากครับ
สายเลือดเราก็พันธุกรรม
เช็คสายเลือดได้
ชัดเจน
ครับอันนี้เป็นลูกเงินอุทัย ครับ ตัวถัดมา อันนี้แม่โค้งครับ แม่โค้งนี่เป็นควายแบบทรงโบราณหน่อย
เนี่ยครับคุณผู้ชม บอย ทีซีจะชอบมากครับควายที่เขาทรงเนี่ย
ครับควายทรงโบราณหน่อยแล้วก็
เห็นแล้วชอบเลยครับ
จุดเด่นคือความยาวครับ
ครับผม
ควายตัวนี้ถ้าว่ากันในคอกนี่ควายตัวนี้ยาวที่สุด ครับ
ครับผม
ยาวที่สุดแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมกัดฟันซื้อตอนนั้น 260,000 บาท
อ๋อ
ท้องรุ่งเพชร
ท้องเจ้ารุ่งเพชร
ด้วยความโชคดีครับ
ครับผม
ออกมาเป็นตัวเมีย
อ๋อ
ผมก็เลี้ยงไปได้14 เดือน
ครับผม
ผมขาย ลูกรุ่งเพชรตัวเนี้ยครับได้แม่คืนแล้วมีเงินเป็นทุนไปซื้อควายตัวใหม่
โอ้
อันเนี้ยครับมันก็เลย
ครับครับครับ
มันเป็นความยั่งยืนก็เหมือนควายตัวนี้ผมก็ได้เปล่าละ
ครับครับ
เพราะว่าลูกเขาขายลูกได้แม่เขาละอย่างเงี้ยครับ
แต่อ่างดีเนาะเสี่ยใต้เนาะ
ดีครับควายตัวนี้อ่างดีมากครับตอนนี้ท้ายหลังก็จะดูนี่หน่อยเพราะว่าเขาเลี้ยงลูก
ครับ
ครับเพราะว่าลูกเพิ่ง3 เดือน น้องของเจ้าลูกเจ้าลุงเพชรนะครับเพิ่งได้ 3 เดือน
ครับผม
เป็นผลงานของ เจ้าหลอรี่แหละครับครับ
เสี่ยใต้จะเรียกลอรี่
เรียกหลอรี่ครับ
เนี่ยครับผลงาน
3 เดือนครับ
คุณผู้ชมครับนี่ควาย3 เดือนนะครับผม
ความยาวจะได้แม่เข้ามา
ยาวมาก ความยาวได้แม่ครับ
แต่ปีนี้บอกพี่ออสหมานตัวผู้ครับไม่รู้เป็นไรหมานไข่ปีนี้4 ตัวเลยผม
ไข่ทองคำ
ครับไข่ทองคำ 4 ตัวครับแต่ว่าก็
4 ตัวเลยครับ
ด้วยเรามีแม่เกรดนี้ พ่อแบบนี้
ครับผม
ปรากฏว่าควายที่คอกผมเนี่ยครับมีหลายตัวที่พ่อพันธุ์ที่มีชื่อแต่พอเขาเห็นพ่อเห็นแม่กลับเป็นจะถามไอ้ตัวนี้แหละ
ครับ
เปิดไหมเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็สไตล์ผมคือ8
ครับครับ
เดือน9 เดือนมาเลยจับได้จับไปเลย
ครับผม
เราเป็นสไตล์อย่างนั้นครับเราจะไม่จองไม่มัดจำทั้งนั้น
ครับผม
ถึงเวลาปุ๊บมาดูเอาได้เอาไปไปทำต่อ
ราคาตรงกันก็แบ่งปันได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นผลงานของหลอรี่ของงานของพายมงคล
ผลงาน โอ้สูงยาวเข่าดีมากกระดูกแข้งขาเนี่ยเบิ่มเลย
ครับ ครับ ยืนจะยืนจิกเลยครับ
เดี๋ยวรออีกสัก
เหมือนพ่อ
2 ปีเนาะเสียใต้เนาะ
ครับ ครับ
2 ปีนี่น่าจะใหญ่โตตามพ่อเลยแหละครับคุณผู้ชม
ครับครับให้กระดูกมาก่อนละครับ
ว่า ครับผมด้วยสายเลือดเหล่ากอพันธุกรรมของเขาครับ รุ่นปู่ก็รุ่นปู่รุ่นย่าก็สุดยอดแล้วครับ
ครับปู่ก็ ทองตีนโตพ่อโคจสารครับ
ครับผม โอเคครับ
อันนี้ถัดมานี่เป็นแม่สวยครับแม่สวยเป็นควายอุทัยเลือดร้อย
ถัดมา แม่สวย
แล้วก็ ตัวนี้ที่ผมตัดสินใจเอามาเพราะว่า ผสมจริง เงินอุทัย
อ๋อ
ก่อนที่จะย้ายไปนิลนีฟาร์มครับ
ครับครับ
ครับ รองอเนกท่านรับรองให้เพราะว่าเป็นควาย2ตัวจะมีคู่ตัวนี้ครับเป็นมูล่าอีกตัวหนึ่งทับก่อนที่จะ ย้ายมันไปนิลนีครับผมก็ได้มาคาท้องออกมาก็เป็นตัวผู้ ครับแล้วตัวอะไรตัวผู้ลูกเงินอุทัยครับ
อันนี้คือลูกของป๋าเงินอุทัย
เงินอุทัย ผสมจริง
ผสมจริงด้วยคุณผู้ชม
ครับตัวนี้ครับ ลูกป่าเงิน
โอ้โหลูกป๋าเงินนี่เด็ดจริงๆครับ
ผมกล้าพูดว่าที่รองอเนกพูดนะครับผมว่า จริง พี่บอดูนะครับผมกล้าเราควายผมเนาะผมติเลย
ครับผม
<laughs> มีสันแม่มีสันหน้าสันหลัง
ครับดูสิคุณผู้ชม
คือเงินอุทัยเก็บหลังได้ดีจริงๆครับ
ครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับเงินอุทัย
เนี่ยครับ ครับ
หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมนี่สไตล์การจ่ายลูกของเขาเลยครับ
ครับ ออกมาได้แบบว่าเก็บกระดูกของแม่หมดเลยครับ
เนาะเสียใต้เนาะ
ครับ
แล้วท้ายออกมานี่มะนาวตัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับครับ
เก็บท้ายเก็บกระดูกเนี่ยปรับโครงสร้างของแม่ได้เลยคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ
ครับผม
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์ได้แล้ว
ครับครับ
<laughs> ว่าเงินอุทัยนี่โอ้โหใส่ออกมาแล้วเก็บได้จริงๆครับเก็บหลังได้หมดเลย
อ๋อ นี่แหละครับคุณผู้ชมทำไมเกษตรกรหลายท่านถึงเลือกที่จะใช้เงินอุทัยครับในการปรับโครงสร้างควายครับ แล้วก็ลูกของเงินอุทัยนี่เดินสนามเยอะมากคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ในอนาคตก็ได้เดินสนามอีกแน่นอนครับ <laughs> ดูแล้ว
ครับ
อันนี้มีเจ้าของผู้หมายปองยังครับเนี่ย
ก็มีบ้างครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ
มีแล้วเนาะ ครับ
ได้อายุมาคุยกันเพราะตอนนี้เขาเข้า4 เดือนครับจะแก่กว่าตัวนู้นเดือนนึง
ครับผม
ออกก็ไล่กันเลยครับ
ครับครับ
ครับ
โอ้สวยมากนะ
<laughs>
คอก็ย่นๆครับคุณผู้ชมครับ โหโตแน่นอนตัวนี้
สไตล์เงินครับสไตล์เงิน
สไตล์ป่าเงินอุทัย
ครับ
โอเคครับไปตัวไหนต่อดีครับ
ถัดมาเป็นแม่มาครับ แม่มานี่ ในคอกไม่มีควายลูกผสม ทีเนี้ยผมเลยอยากดูว่าที่เขาบอกว่าควายเวลามันเป็นลูกผ่ามูล่า
ครับผม
น้ำนมมันจะดีเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
ผมก็เลยเอาแม่ที่ผ่าแต่ว่าผ่าแล้วต้องออกเป็นไทยแล้วครับมีตาแต้มแก้มจ้ำละ
ครับผม
ลองเอามาเข้ามาเลี้ยงทำแม่บล็อกดู ครับ
อ๋อ
ว่าจะออกไปผลไงเพราะว่าลูกตัวที่แล้วเป็นลูกเก้าเจริญครับดีมาก
ครับผม
ครับอันนี้ก็เพิ่งนำเข้ามา ตอนเข้ามาก็จะ ขาดความสมบูรณ์ครับผอมมากควายตัวนี้
อืม
ผมก็เลยเอามาบำรุงก่อน
ครับผม
ให้รังไข่สมบูรณ์แล้วก็จะผสมหลอรี่นี่แหละครับ
ครับครับ
ครับครับอันนี้เป็นควายที่
ก็คือเป็นผ่ามูล่าแหละครับตัวนี้
พามูล่าครับพามูล่ามา
แต่หน้าตาก็ออกไทยแล้วนะผม
ออกไทยแล้วครับแต่ว่าเขาได้ส่วนสูงเพราะว่าเขาสูงสันบนวัด149ครับ
อัตลักษณ์ก็มาแล้ว โอ
นั่นแหละครับคานบนผมคือ 150เราวัดจากคอกได้
้ ครับครับ
แต่ควายที่นี่ผมวัดผมต้องบอกพี่บอลเลยผมวัดผมใช้ระดับน้ำวัด
อ๋อ
ผมจะมีระดับน้ำกับคานเหล็กวัด
เนี่ยครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องมา คุยกันละว่าใครวัดเท่าไหร่เอาระดับน้ำวัดเลยครับ
ครับระดับน้ำ
ได้เท่าไหร่คือเท่านั้น
จับเลย
จับเลยครับเป็นระดับน้ำวัดกับเกณฑ์วัด้
โอ
แบบฉากตั้งฉากแล้วก็ระดับน้ำจับ
ครับผม
ครับ เพราะว่าจะมีปัญหามากเรื่องความสูงเวลาซื้อขายกันเราตัดปัญหาเลยครับ
ครับครับ จริงๆครับ <laughs> มีปัญหาจริงๆเรื่องความสูง
<laughs> ตัดปัญหา อันนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งครับผลงานของหลอรี่ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่หน้าตาใกล้เคียงพ่อมากที่สุดตอนที่พ่อเอามาตอนที่ผมไปเห็นตอน 3-4 เดือนนะครับ
ครับผม
เนี่ยครับหลอรี่หน้าตาอย่างนี้เลย
อ๋อ
ตุยไล่มาข้างหน้าดิ แล้วเล็บอะครับคือผมเนี่ยผมมั่นใจเรื่องหลอรี่คือพื้นเขาครับให้ควายพื้นที่แบบ เล็บเขาจะจิกมาเลยอะครับ
ครับผม
พื้นหนา
เล็บนี่พื้นหนามากเนาะเสียใต้เนาะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็หน้าตาอัตลักษณ์ เกี่ยวลำตัวเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม เนี่ยคุณผู้ชมดูเล็บสิ พวกบอย ทีซีชอบมากเลยเล็บหนามาก ดูหน้าตาดูคอคุณผู้ชม
ครับ
นี่ผลงานของหลอรี่ครับหรือว่าพายมงคลของเรา
ครับ พายมงคลก็เรียกติดจนหล่อลี่ หล่อลี่แม่เขาเป็นลูกบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อแม่นี่เป็นลูกของบิ๊ก
ครับลูกบิ๊กอุทัย ครับลูกบิ๊กอุทัยกับแม่ทองแดง
ครับ
ของน้าสอนหนองบัว
อ๋อ
ครับ ผ่านมือปีตนอุบลรัตน์ใครหลายคนครับควายตัวนี้ก่อนจะมาอยู่ที่นี่จะมีตำหนิคือปานด้านขาหลังทางด้านซ้าย
อ๋อมีปานใช่ไหมครับ
ควายตัวนี้มีประวัติเคยถูกสวมขายกันในอินเทอร์เน็ต
เอ้าเหรอครับ
ไปบอกว่าเป็นควายแม่นี้
ครับผม
ทีนี้เขาก็ คือคนที่เขาทราบข่าวเขารู้ว่าควายแม่อยู่กับผม
ครับ
เขาไว้ถ่ายรูปแม่เนี่ยให้ดูปรากฏว่าสวมขายกันเพราะว่ามีปานด้านขวาด้านซ้ายเหมือนกัน
สวมขาย อ๋อ
ไม่ใช่ครับต้องเป็นควายตัวนี้ครับ ชื่อแม่กำไรครับ
ครับครับ
เป็นลูกของแม่ทองแดงเป็นน้องของแม่วันดี
โอ
ที่หนองบัวลำพูตัวนี้ครับตัวนี้
้ แม่วันดีก็แชมป์หลายสนามครับ
ครับครับ เนี่ยครับ
<laughs> นี่คือเป็นน้องของแม่วันดีเนาะ
ครับ ส่งลูกดีมากครับ ตัวสูง145 46ลูก
สิ่งหนึ่งที่เห็นคือ
ตัวลูกตัวที่สอง
เสี่ยใต้จะเลือกควายนี่อ่างเนาะอ่างยาวหนาลึกครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เล็บดีครับเล็บดีมากๆแต่ละตัวนี่เล็บหนาสุดๆนะครับ
ครับ คือเราเลี้ยงควายโครงมาครับแล้วเราเห็นแล้วว่าในอนาคตเขาใหญ่
ครับผม
พอเขาใหญ่เลี้ยงไปแล้วมันโตเนี่ยคนเลี้ยงมีความสุข
ครับครับ
เพราะว่าเลี้ยงไปแล้วมันโตแต่ถ้าเลี้ยงไปแล้วมันอั้นแล้วมันไม่ไปเนี่ยครับโอ้โหเอาแล้วคราวนี้คิดหนักแล้วครับคิดหนักแล้ว
ครับผม ไม่น่าเอามาไว้เลย
ซื้อได้พอจะขายขายไม่ได้
ครับครับ
ซื้อได้จะขายใครคราวนี้ เราผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดแบบนี้ครับ ก็เลยเวลาเลือกมันก็จะเลือกควายที่แบบว่าดูลำยาวๆหน่อยอ่างๆหน่อย
ครับ
ส่วนสูงก็ อาจจะให้ต่ำกว่า140ถ้าเลือก
ครับผม
145ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกวันนี้ควายรอยนี้ความสูงประมาณนี้ราคามันไม่ได้แล้วไงพี่บอย
ครับ
<laughs> ราคามันจับต้องไม่ได้แล้วอะครับ
ไปไกลมากครับ
ไปไกลมากไปไกลมากครับอันนี้ก็เป็นแม่145 16 47ครับทีนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นแม่ที่ความสูง105
ครับผม
50อัพ ครับ
150อัพ
อย่างตัวนี้